จะติดเลยบอกหลวงปู่ไว้ อย่าติดเด้อว่างี้วะ
เออนั่นแหละว่าหาหลวงปู่ก็เลยติดแล้ว
กำลังจะติดแล้วเมื่อกี้ รอหมุนแล้ว
หมุนแล้วฟรีแล้ว
ลงมูลแล้ว
<laughs> พอมาเห็นเมื่อกี้อ้าวรถเก๋งเขายังมาดูสิเราใหญ่กว่ายัง
ถนนสักวันหนึ่งเดี๋ยวมีญาติธรรมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวก็มาสร้าง
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะมาทำให้ถ้าได้วันที่1
วันที่หนึ่งนี่
12 ล้านพอ
12 ล้านพอทำ
ถ้า90 ล้านกลัวไม่ไหว
<laughs> 12 ล้านก็ทำสัก ไม่น่าจะถึง3 ล้านถึงไม่ถึงแล้วเนาะถนนงานนี้ ก็ประมาณกี่ร้อยเมตรพิทัศน์ที่จะทำ
จาก ถ้าไปทางนี้ ประมาณ800 เมตร
800 เมตรเอง
ครับจากคอนกรีตมาแต่ทางนี้ก็เกือบกิโลเลย
อ๋อ จากของ เกือบกิโลอ๋อ
ก็จะมอง
ถ้าทางตรง
ทางตรงก็เกือบกิโล
ครับ โครงการมันมีอยู่แต่ทำทีละ10 30 เมตร
ทำได้ละ30 เมตร
ไม่รู้กี่ปี
ครับคุณผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับ ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็มาตามตัวเลขนะครับ มาตามตัวเลขแล้วมาดูข้าวที่ดำนาด้วย มาดูการ พอดีจะพาพิทัศน์ไปที่ กระท่อมอีกที่หนึ่งกระท่อมที่นาและบาทเก่าของหลวงปู่สวง เดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วก็ก่อนที่จะไปก็เอากระสังสีไว้งี้แค่นี้พี่ทัศน์
ครับ
แค่นี้ไม่เวลาฝนมานี่
ไม่ดับ
ไม่ดับ
ครับ
นี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
ผมถ่ายรูปไว้แต่ การนั้น เอาออกเลยใส่การ์ดใหม่เลยไม่งั้นจะให้ดูน้ำ ประมาณนี้แหละแต่ไฟก็ พันทะลุมทะลุมอย่างนี้เลย
น้ำขึ้นสูง
น้ำประมาณนี้
น้ำประมาณนี้
ครับ
แต่ก็ไม่ดับเลย
ครับ ไอ้แถวนี้ก็มีน้ำเยอะแยะผมเลยเอาให้มันเต็มให้มันไหลออก
โอ้ ทำยังไงก็ไม่ดับแต่เวลาลมแรงลมแรงก็ไม่หลุดกระสังสีไม่ปลิว
สังกะสีเราต้องเอาหินนี้ทับไว้
ไหน โอ้หินนิดเดียวเลยนะ
ครับ
เป็นไปได้ยังไง
เขาตีตัวนั้นแน่นแล้ว
โอ้เนาะ นี่คุณผู้ชมนะครับ น่าแปลกมากเลย เหลือเชื่อเดี๋ยวไปดูนานิดนึงพี่ทัศน์ได้ค่อยไปเรา
ครับ
ไปดูนาสวยไหม ครับ เดี๋ยวไปดูนาที่ดำนะครับ โอ้ วาวเต็ม ก็มีผู้โชคดี วันนี้มาเขามากี่คนพี่ทัศน์ผู้โชคดีมาบนบาน
มา3 คันครับ 4 คันนี้
มา3 คันรถ
มีแต่มาเก็บบนเลยวันนี้
มาแก้บนเลย โอ้ ทำไมสวยจังเลยข้าวเนี่ย น้ำก็มีเต็มเลยตัวนี่ โอ้เนี่ยคุณผู้ชมครับจำได้ไหมว่าดำตรงไหนสวยเหมือนกันหมดเลย
เสมอกันหมดเลย
เสมอกันหมดเลยเนี่ย นาของหลวงปู่สวง จะกลับแล้วเหรอครับ โอ้สาธุสาธุเด้อ
รวย
ให้รวยๆ
โอ้
เลขอะไรนะพี่เมื่อกี้นี้ย้ำอีกหน่อยหนึ่งนะ กลัวพี่ลืม
เลขเมื่อกี้
เลขจุดเมื่อกี้นี้อะไรนะ
058ครับ
058โอ้จำแม่นมากเลย
ขอให้รวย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 เฮงเฮง
เดี๋ยวถ้าในมิตรเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะโทรหาเด้อ
ครับ มีคนมาพอดีกลัวมาขึ้นผมเลยปิดประตู
อ๋อ
ไปเปิดประตู
ไปเปิดได้ก่อนก็ได้ฮะ นะครับพี่ศักดิ์เขาถูกเลขนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ถูกเป็นแสนเลยนะครับหลายงวดแล้วติดต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับ หลวงปู่ไปบอกนะครับบอกว่าเลขออก38ตรงๆเลยนะฮะ38หลวงปู่บอกว่า ไม่ต้องไป ฮือฮาตามคนอื่นนะครับไม่ต้องฮือฮาตามเขานะครับเอาซื้อตัวเลขนี้พอนะครับก็ถูก ก็เลยมาแก้บนนะครับ มาแก้บนมีหัวหมูมีไก่ซื้อไก่มาถวายแล้วมีว่าวมา ถวายนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมนะ นี่คือตรงนี้นะครับก็มีคนมากราบไหว้ทุกวันนะครับ ถ้าหลวงปู่ ดลบันดาลประทานพรให้ญาติธรรมถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับก็ ญาติธรรมก็คงจะได้มาทำหลังคาให้หลวงปู่เนาะ หลบฝน นะครับหลบฝนหลบ แดดจะไม่ต้อง ร้อนนะครับ เนี่ยโอ้ว่าวเต็มเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูนาที่แอดดำนะฮะดำนาโอ้โหสวย สวยแล้วครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยประมาณตรงนั้นเนี่ย สวยอยู่ฮะ รถก็มาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะครับมาไม่ขาดสายนะครับมาทยอยมาเรื่อยๆเดี๋ยวไปเดี๋ยวมานะฮะ นี่คือกระท่อมหลวงปู่สวงหรือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนนะครับตำบล อาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมนะ ดูสิว่าวเต็มนะครับเต็มเลยนะฮะ ก็มีคนมาถวายตลอดนะครับไม่ขาดสายนะครับคุณผู้ชมนะครับมีคนมาถวาย ว่าวหลวงปู่ตลอดไม่ขาดสาย สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมโพธิสตโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุเด้อหลวงปู่ลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภ ลูกหลานไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบแล้วก็ FC ที่ชมอยู่ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อหลวงปู่ ใครกดสาธุกับหลวงปู่ก็หลวงปู่ให้ประทานพรให้โชคให้ลาภ ให้มีแต่ความร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเด้อหลวงปู่เด้อ สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมครับก็ได้มากราบไหว้หลวงปู่แล้วนะครับ โอ้ไก่เต็มนะฮะ นี่คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีรูปดำนาองค์ใหญ่ ว่าวก็ว่าวใหญ่เนี่ยว่าวต้นฉบับเลยนะครับที่นี่นะ ว่าวต้นฉบับที่ พิทัศน์นะครับเคยทำกับหลวงปู่ฝึกกับหลวงปู่นะ ตั้งแต่หลวงปู่ยังไม่ละสังขารนะ สังเกตดูว่าวที่นี่จะไม่เหมือนที่ไหนนะครับ จะไม่เหมือนที่ไหนไม่มีที่ไหนเหมือนนะครับ ก็อาจคือเป็นสัญลักษณ์เลยนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ที่นี่เลย ขนาดดึก คำแล้วก็ยังมีคนมาเยอะ สวัสดีครับ วันนี้มาจากไหนเนาะค่ำแล้ว มาจากสุรินทร์อ๋อถูกเลขสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ถูกเลขแน่นอนเลยนี่
จ้า
ได้หลายปันไดเนาะ ผมก็เพิ่งถวายธูปเทียนเสร็จเมื่อสักครู่นี้เอง
มาจากไหนคะ
มาจากสุรินทร์เหมือนกันจ้า
เหรอคะ
อยู่บ้านไหนสุรินทร์เนี่ย
อ๋อสุรินทร์ห้วยเสนงจ้ะ
ห้วยเสนง
จ้า
สงสัยได้เลขเด็ดแล้วมาทันพอดีเลยเลขเขาจุดอยู่นั่นเมื่อกี้นี้
อืม
เอาไก่มาถวาย
เอาไก่มาถวาย
เอาไก่มาถวายจ้ะไก่แจ้
งวดที่ผ่านไก่แจ้อ๋อ
ไก่เป็นอ่ะ
ไก่
เป็นเลย
ไปเป็นเลยบอก
จ้า
งวดที่ผ่านมาถูกไหม ถูกไหมพี่
งวดผ่านมาไม่ได้ไงเลยก่อนนู้น
โอ้ได้งวดก่อนนู้นอ๋อ
จ้า เราถวายไก่อย่างนี้เยอะแล้วก็เลยเอาไก่เป็นมาถวาย
เอาไก่เป็นมาถวายด้วยอ๋อจ้า งวดนี้ก็เขาจุดคนที่ก็ถูกเลข เขามาถวายหัวหมู
อ๋อ
แล้วมาจุดธูปเสียงทายก็อยู่นั่นแหละอะไรนะ085หรือ058เดี๋ยวขอดูหน่อยลืม <laughs> อย่าลืมจดไว้ด้วยฮะ จุดอยู่ยังไม่หายน่าจะยังอยู่ มาจากห้วยเสนง
เสน่ห์
058นะครับคุณผู้ชม058 วันนี้บนบานอะไรไหมครับพี่มาถวายวันนี้
ก็ เรื่องสุขภาพ
นะฮะ
เรื่องสุขภาพ
อ๋อ
ก็หายแล้วก็เอามาถวายเป็น
อ๋อสุขภาพ จ้ะ
ไม่สบายบ่อย ลูกศิษย์หลวงปู่อยู่แล้ว
เป็นศิษย์หลวงปู่อยู่แล้วอ๋อ
ก็ อธิษฐานเฉยๆ
ให้หลวงปู่ปกปักรักษา
เอาไก่มาถวายด้วย
อ๋อนี่ไก่เป็นๆด้วยเนี่ย
ใช่
อ๋อ
แต่แค่
ไก่แจ้
เห็นคนเอาหุ่นมาเยอะแล้ว
รถแดงเมื่อกี้เหรอที่ว่าเขามาไหว้เส้นหัว
ครับ
เขาถูกหวยเหรอ
รถเข้ายากมากเลยอ่ะเข้า
เขาถูกหวย
เกือบจะติดเหมือนกันขอหลวงปู่บอกหลวงปู่ลูกจะเอาไก่มาถวายว่างี้ขอให้ลูก
ก็จะติดเหมือนกันนะ ขับรถมาได้
ผ่าน มาด้วย <laughs> ดีก็มาได้
เขากลัวเขาแอบ เฮ้ยถ่ายรูปหน่อย
อัดแต่วิดีโอ
อยู่กับหลวงปู่เด้อ
อยู่กับหลวงปู่นะลูก
อยู่กับหลวงปู่เด้ อวันนี้เนี่ยอย่าไปไหน
ก็ได้เพื่อลูกแพร่หลานให้ออกลูกออกหลานนะลูก
ไหนออกมาได้แล้ว
ไหนพิทัศน์นะ เจ้าของคนดูแล
<laughs> นี่ไก่แจ้ด้วย
โอ้ไก่สองตัว
คู่หนึ่ง
กุ๊ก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 
ไปอยู่กับเพื่อนนะ
อยู่กับเพื่อนนะลูกอยู่คู่กัน
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ลงที่แล้ว
<laughs>
นี่ครับคุณพี่เขา สุขภาพร่างกายก็คือปล่อยไก่ ให้ชีวิตนะครับเพื่อจะมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับให้ชีวิตไก่ ให้อยู่สถานที่ดีที่สุดก็คือ สถานที่หลวงปู่สวงไม่มีใครทำอะไรแน่นอน
อ่า
ปลอดภัยนะพี่เนาะอยู่ที่นี่ <laughs> เป็นสถานที่ ที่หลวงปู่ชอบที่สุดก็คือไก่นะครับสัญลักษณ์หลวงปู่ว่าวไก่
ใช่
นะครับที่ชอบที่สุดนะครับสังเกตดูที่ไหนที่กระท่อมหลวงปู่จะมีไก่กับว่าวเยอะมากเลย
ใช่
เต็มกระท่อมหมดเลย
มันแปลกที่
ตัวเมียทั้งคู่
เป็นยังไงครับพี่ที่ไม่สบาย
ก็เป็น ออดออดแอด
ออดเอ็น
เป็นโน่นเป็นนี่เป็นเดี๋ยวก็ปวดหัวเวียนหัวอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่อธิษฐานแล้วดีขึ้น
หายไปดีขึ้น
หายแต่ไม่ถึงกับหายแต่ว่าดีขึ้นเยอะ
ครับ
แต่เรื่องโชคลาภ
โซดาต้องคนนี้
อ๋อมีคนที่จะให้โชคลาภด้วย
ถูกหวยบ่อย
<laughs> ถูกหวยบ่อยงวดนี้ได้ยัง
อ่า
อันนี้ยังเลยครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาถูกไหม
ถูกอยู่ครับ
ถูกได้ดูจากตรงไหนถูก
อ๋อ ก็เล่นตาม อย่างเงี้ยครับ
อ๋อจาก
ตามปกติ
ตามปกติ
ครับ ก็ถูกได้มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆขอพรหลวงปู่
ครับ
ได้มาเรื่อยๆ
หลวงปู่เราเป็นศิษย์หลวงปู่อยู่แล้ว
ศิษย์หลวงปู่อยู่แล้วนะฮะ
ไม่มาหาเลย
อ่า
พิทัศน์ไก่
ตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
เนาะ
เป็นผู้
อันนี้มาเป็นคู่ตัวผู้ตัวหนึ่งเมียหนึ่ง
ครับผม
มันกำลังงงอยู่
กำลังงงนะ
วิ่งคงสถานที่เหรอ
โอ้ไก่แจ้ด้วยนะนี่
ได้ขังไว้ก่อน
อ๋อไม่หรอก
กลัวมัน
เขาเชื่องอยู่
จะ
เขาเชื่องอยู่แค่เอาข้าวมานี่เขาก็
วิ่งไปไม่ได้เอาข้าวสารมาให้ด้วย
วิ่งตาม อืม
ข้าวสารมีไหมพิทัศน์มี
ไม่มีครับมีแต่ข้าวที่ผมหุงเอาไว้ให้เขาช่วงเช้าเย็น
อืม
พอเขาเอาข้าวสารมาผมจะหุงไว้
อ๋อ
ครับ
ต้องหุงให้อย่างเงี้ย
ครับคือมันได้เยอะ
อืม
เอาลงกันแล้ว
รถเมื่อกี้วิ่งเขาปู้
ครับ
เข้าหาเลย
<laughs> เขาไปรับ
นั่นก็เป็นอันนี้ตัวผู้นะ
ซื้อมาเหรอพี่หรือว่าไก่เลี้ยงเองที่บ้านด้วย
ไก่ที่
อาสม
อาสมหลวงปู่
อ๋อ
ก็ไปขอกัน
ไก่มาจากอาสมอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อาสมวิธีหนึ่งกันอ๋อ
มีเยอะ แล้วที่แล้วไม่ได้เอาไก่มาเอามาแต่ว่าว มันก็มีเพื่อนอยู่
ไอ้คู่กับตัวนั้นตัวเมียแต่คนที่มาไม่รู้เขาจับเอาไป
อืม
จับเอาตัวเมียไป
จะเอาตัวไป
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ครับคุณพี่เขาไม่สบายนะครับเลยเอาไก่
ครับ ไปกับตัวผู้ผมเลยว่าทำไมเขาเอาไก่หลวงปู่
มาถวายหลวงปู่ 2 ตัวนะครับคือไก่แจ้
เขาขอ
นี่นะว่าข้าวมาให้
นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ หลวงปู่สวงนะครับ
ข้าว
ก็อธิษฐานยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับก็คุณผู้ชมที่ไม่สบายก็ลองอธิษฐานดูเด้อนะครับ
ครับ เขาไก่แจ้ตัวนั้น
คุณพี่มาจากสุรินทร์ห้วยเสนงนะครับ
อืม
ก็ไม่สบาย
แต่นี่อยู่แต่ตัวผู้ตัวเดียวเขาก็
เจ็บออดๆแอดๆนะครับแล้วก็
ไปร่วมตัวใหญ่
พอมาถวายไก่หลวงปู่นี่ก็หายนะครับ นะก็หายก็เลยมาถวายไก่หลวงปู่นะฮะ
ครับ
อืม
นะครับถวายว่าวถวายไก่หลวงปู่นะครับที่นี่จะสังเกตดูว่าไก่เยอะเพราะว่าเขาเอามาถวายนะครับ
ไก่ป่าก็มี
เอามาถวายหลวงปู่ไม่ว่าจะไก่ เป็นที่เป็นปูนก็ดีนะครับไม่ว่าจะไก่ที่เป็น อย่างนี้ก็ดีเยอะก็คือ ญาติธรรมมาถวายทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมนะดู
ไก่ชน
นะครับ
ไก่แจ้ปกติก็
เนี่ยว่าวก็เต็มเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยที่นี่นะว่าวเต็มเลย
วันนั้นเขาจับไอ้ตัวผู้นั้นให้จิกลอตเตอรี่
อืม
มันไม่จิกแล้วมันไปที่ใส่ลอตเตอรี่3-4 ใบเขาก็เอาทั้งหมดแล้ว
เออ
<laughs> แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
อันนี้เขายังไม่เปลี่ยนสี
ครับ
พอโตเต็มที่เขาก็จะเปลี่ยนสี
จะกลายเป็นสีขาวในคน
อืม จากสีดำเขาจะกลายเป็นสีขาวหมด
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับขอให้เฮงรวยๆเด้อสาธุสาธุครับผม